โอละนอ ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเก่าน้อมกระหม่อมพร้อมกายใจ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดบ่ได้ ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตพระเทพไทยพ่อหลวงปวงชน อัญเชิญพระราชกรณียกิจที่พ่อหลวงทรงบันดล ให้เป็นผลให้ชาวไทยได้มีอยู่มีกินมีทรัพย์สินพอเพียง ขอเรียบเลี้ยงเป็นกรลำนำแสดงความมาลัยพ่อหลวงไว้ทุกมืออยู่เหนือเก่า โอละนอ พ่อหลวงจากพวกไทยสาวไทย เอ่ย ขอถวายบังคมพระบรมราชาเจ้าจอมไทยถ้วยราชผิดพลาดใดใหญ่น้อยพ้อยใดโปรดอภัยนับแต่นื้อนับแต่พระบาทไทยขึ้นข้องราชสมบัติพระกตัดว่าจ่าต่อประชาเอาไว้เฮาจะคล้องแผ่นดินไหนโดยทำนำชาติประชาราชชาวสยามใหญ่น้อยพ่อยได้อยู่เย็นสมเด็จพ่อผู้มีพลบ่ได้เว้นเสด็จทั่ว เมืองไทยในขอบขันธสีมาออกตกเหนือใต้ไกลหรือไก่เสด็จทั่วหัวเมืองน้อยใหญ่ประสบไทยปราบปลื้มลืมเศร้าซื่นใจพระองค์ทรงทราบได้ในเรื่องปัญหาการทำนาทำสวนส่วนประชาชาวบ้านชลประทานทางน้ำของเนินเกินขาดธรรมชาติแต่งง่ายฝนย่อยคอยแห้งบางพองท่วมพองแรงฟ้าแต่งบ่พอดีทรงดำหลีหาทางวังสีนำมาแก่พระองค์และเห็นมองคู่ของแม่น้ำผ่านทรงสร้างเขื่อนชนประทานเก็บกักน้ำไว้ใส่ย้ำแรงแต่งของเห็ดขั้นดินยกลองถึงไงหน้าสวนเห็ดหน้าปีหน้าปังตลอดจนฝนและสนุกไปสนุกสั่งวางงานการเกษตรทุกเขตแขวงแต่งง่ายเฮาได้เพิงพระพลังงานไฟฟ้ามีทั่วเมืองไทยหนทางไปทางมาสะดวกดีมีไว้พอหลวงไทยพาสั่งวางแนวแล้วทั่วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลหล่นเก่าเฮาได้ส่งเสริมพระองค์เป็นผู้เริ่มเติมแต่งแปลงฝนจนเป็นผลสำเร็จเหตุให้ฝนตกได้กษัตริย์ไทยดีปปีชาสามารถจนต่างชาติยกจองลือกองถั่วไก่ทรงจดสิทธิบัตรไว้ในสูตรฝนหลวงน้ำพระองค์ผู้มีพ้นสื่อเสียงเพียงฝ่าฝรั่งมาขอใส่พอหลวงแต่ก็ยังซอยกันฝ่าบ่โลนกันฝนละบ่ย่อยพระองค์ฐานราชทานผักสวนขั้วหัวบ้านการราชดำริให้พ่อกินพ่อมีบ่ต้องเอาเงินซื้อถือตามเนื้อพระองค์เจ้าพ่อหลวงเฮาทุกเรื่องเศรษฐกิจพ่อเพียงทฤษฎีตั้งไว้เอาให้หมู่ประชามีอาชีพก้าวหน้าบ่บกบุญทุนนิยมให้เหมาะสมกับให้บ่แข่งกันเป็นหนี้พ่อมีละพ่อได้เก็บหอมบอมฝากกสิญาอยู่แน่กะแต่เริ่มต้นดนและก็หางมีขึ้นเบิ่งตั้งแต่กี่น้องพี่สาวเขาเผาหมูเสือลีซอยก่ออาขาพักกันทำลายไม้จูในโรงปลูกฝินการเด็ดจูเอ็ดกิน เอาละฮะนี่การเด็ดอยู่เอ็ดกินพักกันทางป่าไม้ไฟจีจูดเผาสมเด็จพระบาทเจ้ามีราชดำริมีโครงการหลวงห่วงใยไทยบ้านวางแผนการไปหน้าทรงอาชีพไม่หยุดทำลายป่าไม้ดงนาวอาวรอยตามคู่ข้องใหญ่น้อยสูงต่ำทำไฟขยายเป็นชลประทานผ่านลงทางใต้ไทยผู้เขาก็ได้สร้างวางแปลงขุดก้นปลูกไม้ดอกไม้ผลปลูกผักปลูกมีมีกินบ่ได้ซื้อเรือนั่นส่งขายหัตถกรรมนี่ก็ได้แล้วแต่ผู้ใดมักแก่สลักทักท่อต่อไล่ขายค่าถึงผู้ผาทางนั้นเมื่อสวรรค์กับบ่ทอสมเด็จพ่อหลวงลูกผู้ฟื้นพัฒนาทรงปกครองไผ่ฟ้าคือพ่อปกครองบุตรบริสุทธิ์ในพระไทยห่วงใยเศร้าบ้านภาคกลางอีสานนอกตกเนื้อแต่ก็คือไทยบ่ได้แบ่งธงไต่ลงสีแดงขาวน้ำเงินทอนี่บ่มีสิวมุยดับประสกไทยทุกกำมีพอเป้าองเดียวไล่ขินนี้สิสยามกะแม้ไทยทางนั้นในขอบขันนนหนองควันทองเหล่มใหญ่นี่คือแผ่นดินไทยมีสมเด็จพอ เด็ดพอละมีสมเด็จพอผู้มีพลหล่นเก่าก็คือเจ้าแผ่นดินก็คือเจ้าแผ่นดิน
โอ้ โอ้ย โอ้ยละน้อ ละพ่อคือพ่อใส่ต้นสูงงามตั้งตะงาน เป็นพ่อที่สมภารชาวพระโศกใหญ่น้อยโอ้ยพ่อยใด เมียนเพิ่งบุญละพ่อยใด เมียนเพิ่งบุญ บุญคุณ เอ้ย เอ้ยเด้อ นา เออ ลูกเป็นชนเช่าเสื้อกันไทยนาหน้าตำได้ยินข่าวพระจอมธรรม สวรรคตจากแล้วหัวใจแป้วแตกสลายพระโศกไทยทั่วค่ายแทบสิขาดใจตามน้ำพอหลวงของไทย แผ่กระจายไปทั่ว องค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้มีพ้น พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพ่อหลวงของปวงชนชาวไทยท่านได้ไล่ลา โลดลวง ปวงประชาใหญ่หน่อยได้พ้อยให้ละใส่กัน ต่างคนต่างดนดันเข้าไปสู่เมืองหลวงปวงประชาชาวไทยได้ลังไหลเข้าไปไหว แสนเสียดายอะไรเจ้าเหนือหัวผู้เป็นพ่อความเสียใจนี่หนอหาแนวเปรียบกะบ่ได้อะไรเจ้าผู้จากไป ความเสียใจ เว้าออกมาหาแนวเปรียบกะบ่ได้ละคำว่าเสียดายเหตุจังใดเด้นอจังสิเอา คืนใด ความเสียดายอะไรเจ้าเว้าจังใดกะบ่สวง พ่อหลวงสอนสั่งไว้ลูกจำได้สิเหตุนำให้ลูกรักสามัคคีอีกซ้ำคำที่พ่อตัดสอนพลเมืองทั้งปวงได้ห่วงนำนอคำเว้าตอนนี้ไปบ่มีองค์เหนือเก่า พ่อหลวงเฮา อยู่ใส่ นอ ภาพของพระองค์พอเสด็จเดินผ่านอามตามห้วยละหน่วยหนองภาพยืนมองพระโศกนิกรอยู่ทางใต้พอยืนมองอยู่หน้าต่าง องค์พระเมลาชินียืนแนบข้างสองท่านสง่างามเหลืองอลามอยู่เต็มพื้นมีทั้งยืนทั้งนั่ง ภาพองค์พ่อโบกพระหัตถ์ให้ลูกเต้าเห็นแล้วก็ซื่นใจ ภาพทรงงานปลูกต้นไม้ถือแผนที่บ่เคยวาง เนแนวทางเกษตรกรในแก่จนนอเช้าเสือออกตกเหนืออีสานใต้เสด็จไปเอ้ยบ่เคย พ้น พ่อหลวงเอ๋ยพ้นละเมืองเส ส่องตาจ้องพองสะอ่อนกล้องไทยรูปหอยพระสออยู่อ่อนตอนอยู่อ่อนตอนพระหัตถ์หนึ่งถือดินสอ เศรษฐกิจเพียงพอพอสอนลูกจำได้ สินำเอาไปใส่สิปฏิบัติเอาไว้สิทำไปจนเท่าทั่ว ขอถวายอาลัย องค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระปรมินทรมหาผู้มีพลล้นเก่า เอ้ย เสด็จเข้าสู่สวรรค์เสด็จเข้าสู่สวรรค์ข้าไล เทิน เอ้ยเด้อ โอ้ยน้อ